อืม
Oh, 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 I'm
นะ
บินให้ดาลงไปเปิดคลิปข้างล่าง
ใช่ดาไปอยู่ตรงนู้นดาไปอยู่กลางแดดก็ดินแบบเรียกดาเปิดกระจกเรียกดาว่าเออดาเราไปกินข้าวกันดาก็ทำเป็นงอน
เพื่อ เนี่ยงอนแล้ว
ไปเลยไปไปทำฉากให้ดีๆหน่อยสวัสดีครับผม DEEN Vlog นะครับผมดีใจมากทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่ <laughs> ดู วันนี้นะทุกคนภรรยาผมโมโหนะทุกคนเขางอนไปยืนอยู่ข้างๆถนนแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเขาไปกินข้าวกันวันนี้ตอนนี้อยู่กรุงเทพนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียกภรรยาผมนะครับ ดา ดาไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
แล้วดินให้ดาไปยืนนั่งนาน
ดาหิวเหรอ
ดารอน
ดารอน <laughs> โอ้
จะแกล้งคนอื่นทุกที
ไม่ดาหิวเปล่า
หิวเว้ย
แล้วดาไปยืนข้างล่างทำไม
แล้วดินบอกให้ออกไปเปิดคลิป
<laughs> เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเดี๋ยวดินพาดาไปกินของดีๆนะวันนี้นะ
อะไร
ไม่ดินจะบอกดาไปยืนใหม่ตรงนั้น
ไม่เอาแล้วตบความ
<laughs> เจ็บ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 โอ้
อื
ทรงเสียหมดสวัสดีครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับทุกคนไป
ม อืม สกปรก
ถ้าใครจำได้มีครั้งที่แล้วที่ผมมาถ่ายคลิปอ่อที่เบิร์กรีพับลิกไอเบอร์เกอร์ร้านอยู่ข้างหลังนี้ส่วนร้านในร้านซูชิอยู่ใกล้ๆกันชื่อโอริกามิ
โอริกามิ
เคยมากินนะเคยมากินแล้วใช่ไหม
เคยมากินแล้วครั้งหนึ่งก็
เคยมากินแล้วตอนตอนก่อนโควิดอ่ะแต่วันนี้เจ้าของร้านเขาชวนเรามา
มาทำไมดินชวนดามาบอกว่าจะเลี้ยงไง
<laughs> ไปไปเข้าร้านเข้าร้าน
เสียงดัง
เข้าร้านโอ้โห ทุกคนดูร้านสิ
นั่งไหน
นี่นี่ดูนี่ดูร้านสวยนะดูร้านโรงร้านแบบมีมงไม้นะฮะทุกคนวันก่อนไม่มีนะไม้รู้สึกตาครับก่อนหน้านี้ไม่มีใช่ไหมครับไม้
มีอยู่
อ๋อมีเหรอโอเคโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมชวนเพื่อนผมมาด้วยทุกคนฮะนี่ดูขนาดชงช้อนนะแพ็คอย่างดีทุกคนเราอยากกินอะไรครับ
เยอะเลยดาเลือกไม่ถูกเว้ย
เราอยากกินอะไรกินนี่นี่อยากกินไอ้นี่ด้วย นี่คือเมนูอะไรนะบอกก่อน
นี่คือเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าแซลมอนไข่กุ้งค่ะ
แล้วได้หิวมากเลยนะนี่กี่โมงแล้วนี่กี่โมงแล้ว
หิว บ่ายสามแล้ว
เป็นไง
อืม
เป็นไง
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวลองนี่คาโบนาร่าครีม แซลมอนทุกคนดู สามสองหนึ่ง
กินคาโบนาร่ากับตะเกียบ
อือหือดูนี่ อือหือ
ทำไมพอดินถ่ายดาดาได้กินคำเดียวพอดาถ่ายดินดินกินหลายคำมากเลย
ยืนชิมยืนชิม
กินเยอะจังชื่อ
นี่ คือแกงกะหรี่อะไรนะพี่
กะหรี่
เนื้อกัมมากุชีส แฮม
แฮมบากุชิ
แฮมบากุชีส
พูดไม่เคยถูกเลยนะคุณดิน
เดี๋ยวผมชิมชิมแกงกะหรี่เขาก่อนทุกคนดู เค็มเค็มหวานหวานเผ็ดเผ็ดพี่นี่คือชีสเยอะมากทุกคนดูใกล้ๆดูใกล้ๆโอ้ทุกคนโอ้ทุกคนนี่มันอะไรกันทุกคนไอ้นี่มีความกรุบกรุบกรอบแล้วก็เป็นเนื้อบดเมื่อแฮมบากุ ราดด้วยนะนะดูนะโอ้โหทุกคนดูจัดมาแล้วครับสาม สอง หนึ่ง
เช็ดปากหน่อย ตอบโต๊ะเลย
มันนัวมากทุกคน ไอ้นี่อร่อยมากเลยพี่โอ้ทุกคนโอ้ทุกคน โอ้ทุกคน
เป็นอะไร
โอ้โหทุกคน ชีสลาวาโรนี่ผมไม่เคยสั่งเลยนะไอ้นี่คือชีสลาวานะฮะทุกคนข้างๆแล้วก็นี่คือแซลมอนโอ้ทุกคนขออนุญาตใช้ช้อนเลยกันนะฮะแทนตะเกียบผมเอาลาวาชีสนะโรยข้างบนอีกทีนะ โอ้ยดูควันออกดิทุกคนดูควันออกดิ ทุกคนดูควันออกดิสาม สอง หนึ่งทุกคน
จุก ทำไมปากดินกว้างจัง
อืม เดี๋ยวดินป้อนให้ดา
เอาคำใหญ่มากันไม่จุ
จุกที่เคยเห็นแล้ว <laughs> ความสามารถดาดินเคยเห็นแล้วปากได้ใหญ่กว่าดินเลยนะจุ
เวอร์ ปากกว้าง
สามสองหนึ่ง
อืม
โอ้ โห เต็มปากเต็มคำเป็นไง
อร่อย
เป็นไง
เข้มข้นมาก
เป็นไง ทุกคนดูผมลองแบบแซลมอนก่อนนะทุกคนชิ้นโตโตทุกคนดูวิธีการกินนะฮะทุกคนเอาวาซาบิตรงนี้นี่นี่นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุกคนปึ๊บปึ๊บนะปึ๊บนะปึ๊บนะนี่ดูการจับตะเกียบก็รู้แล้ว
ว่าไม่เป็น
อืม โอ้ดูทุกคน มานะ
อืมนุ่มไหม
อื มไม่คาวเลยทุกคน ดาดาลองฮามากุ
ฮามาจิ
ฮามาจิไอ้อันนี้อันนี้คือกัดปุ๊บหายเลยนะเดี๋ยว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 ดูตากล้องคนดิ
ไม่มีนะ
ดูเนื้อสิดูเนื้อสิโอ้โหดาลองดาลองดาลอง
อื
อืม
ม นุ่มนุ่ม
เออ
ไม่เหม็นคาวเลยเนาะอร่อยกว่าแซลมอนอีก
มันแพงกว่าด้วย โอ้โห
นัดบ่ายสองมาถึงห้าโมงเย็น
เนี่ยสอง สองคนนี้นะอันนี้ผมสาบานนะว่า
นะ
เขาตั้งใจจะแกล้ง
ก่อนหน้าที่คุณมาเนี่ย
อืม
ผมกินแบบนี้สองคำ
ก็ปากคุณใหญ่อ่ะ
ไม่ไม่เหมือนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมกินในฐานะที่มาสายชั่วโมงหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง
สงสารด้วย
คุณอ้าปากคุณอ้าปาก
อ่ะ
คุณอ้าปาก
อันนี้อันนี้
สาม สอง หนึ่ง
อ่า
โอ้โหกินเลยกินเลยกินเลยคุณต้องทำได้คุณต้องทำได้โอ้โห ทุกคนโอ้โหเคี้ยวพัชระเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว พัชระเป็นไรดูดู พัชระเดี๋ยวคุณเป็นไรอ่ะ
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก อ๋อทุกคนครับมันจะมีโฟกาสองแบบโฟกาเฉยๆกับข้าวใช่ไหมพี่แล้วก็อินโดราคุณฟังชื่อให้หน่อยดิ
เป็นที่ปลาฮิรามิ
คีบปลาฮิรามิแล้วก็ฟัวกาข้างบนแล้วก็ข้าวทุกคนอันนี้คือเมนูใหม่เขานะเพื่อนๆทุกคนครับ
ฮิรามิ
น้ำอร่อยมาก
เดี๋ยวเราจะมากินฟัวกราวพร้อมกันนะฮะนี่พรีเมียมนะฮะสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามตี
ดี
นี่
อะตีแท้ๆเลย
ไอ้ที่ไอ้ที่
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ละลายในปากไปเลยอ่ะ
อืม
คือเอาลิ้นดันก็ไปแล้วอ่ะ
ใช่
เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยกูด
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมาก
นี่คืออะไรครับ
บาระฟัวกราด้งค่ะ
โอเคนี่คือบาระโฟกราดอนนี่ทุกคน ไอ้นี่คือเมนูแนะนำของเขาเลยนะครับทุกคนแบบมาเป็นเซตอย่างนี้เลยนะฮะทุกคนทุกคนฮะที่เห็นอยู่นี่นะฟัวกรานะทุกคนแล้วก็มีแซลมอนแล้วก็มีอะโวคาโดแล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนแล้วก็ราดด้วยซอสดำๆอ่ะดูนะไอ้นี่คือไอ้นี่คือถ้ามาต้องสั่งนะเห็นปะสวยปะ
อืม ติด
เด็ดมาก สาม สอง หนึ่งมา
อร่อยแทน
คือผม
คือแค่ดันดันอ่ะแล้วก็มันแตกไปในปากไปเลยอ่ะโดยเฉพาะไข่แซลมอนฟัวกรานะไม่ต้องพูดถึงแบบเมื่อกี้เลยอะโวคาโดคือเพิ่มความมันให้มันไปอีกอ่ะเฮ้ยนี่มันดีมากเลยอ่ะโอ้ย
อ๋อค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว
เป็นไง
อือหือ
เป็นไง
อร่อย อร่อยมากพี่
อันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้าน
นี่เป็นเมนูแนะนำเหรอครับ
ใช่
คืออะไรครับนี่คืออะไรครับ
ราเมงเย็น
ราเมงเย็น
อ๋อมีราเมงเย็นกันด้วยทุกคนดู
กินกับน้ำซุป
กินกับน้ำซุปน้ำซุปโซยุ
อืม
ผม
อืม
โอเค
อร่อย
เป็นเส้นเส้น
เส้นราเมงเส้น
เป็นเส้นเลย จุ่มจุ่มนะจุ่ม
ใช่
โอ้คือผมไม่ได้เคยกินนะทุกคนสาม
อ่า
สอง หนึ่ง
เสียงพูดมา
เสียง
มาเลยแบบ
โอ้มันเป็นอย่างนี้
นัวนัวไหม
ใช่ เนี่ยบะหมี่เย็น
ผมไม่เคยกินอร่อยอร่อยนะไม่เคยกินไม่เคยกิน
อืม
ทุกคนคือผมมากรุงเทพนะผมกับเขาอ่ะเราเราสนิทกันมากแต่ทีนี้พอเวลาไปกินข้าวเนี่ยรอบนี้ผมเลี้ยงรอบหน้าเขาจะเลี้ยง
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะล่าสุดเจอกันที่ปัตตานีผมพาไปเลี้ยงภัตตาคาร
ใช่ เออ
อ่ะรอบนี้ผมจ่ายก็โอเคพอถัดไปถัดไปมาเจอที่กรุงเทพ
เออ
พาไปกินข้าวต้ม ข้าวต้มโต้รุ่ง อ๋อผมเลี้ยงเองคุณอยากจะกินอะไรคุณสั่งไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยผมก็โอเคผมก็มาเพิ่งมาถึงกรุงเทพไม่เป็นไรปุ๊บพอเมื่อวานกินอาหารเวียดนามอาหารเวียดนามแบบยังรู้อ่ะ
เออ
ถึงตาผมไงผมเลี้ยงโอเคพอกินเวียดนามเสร็จนะชวนไปกินโรตี
เลวอ่ะ
ชวนไปกินโรตีข้างข้างคลองแสนแสบอ่ะ โรตีกับไมโลอ่ะข้างคลองแสนแสบอ่ะ
ตาใครตาใคร
ตากตามมันอีกแล้ว อันนี้ก็คือบทเรียนสำหรับการคบเพื่อนนะครับ
มัน ทุกคนทุกคนมันไม่จริงนะทุกคนมันเป็นเรื่องบังเอิญ
โอเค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 ฮะทุกคน เดี๋ยวภรรยาผมจะลองโฟกา
เมื่อกี้ดายังไม่ได้ชิม
เอ้ยเอ้ย
จับกับมือจับกับมือ
จากมือเลย
คนญี่ปุ่นเขากินกับมือเออ
เนาะ ยังไงช้อนก็ได้
โอเค คนไทยกินกับมือ อ่ะจัดไป
ละลายในปากแบบ
ยุ่งยุ่งขอเอฟเฟกต์
เพราะว่า
ทุกคนดูดูทุกคนโฟกาดูทุกคน
หมายเลขช่องแชทเหรอ
อื
สักครู่นะครับ
ม
กำลังดูแป๊บนึงพัสดุที่มาใช่ไหมได้ได้ โอเค
อร่อยมาก
ผมแคป
ขอบคุณพี่มากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คือนี่คือหมดเลยนะฮะทุกคนดู ดูทุกคนนี่คือบางส่วนนี่คือยกไปแล้วนะฮะทุกคนครับผมจะบอกว่าอาหารดีมากนะฮะทุกคนจริงๆบางช่วงเนี่ยเขามีแบบโอมากาซงโอมากาเสะด้วยนะแต่ว่าต้องต้องจองต้องอะไรต่างๆอ่ะผมจะบอกว่าโฟกาดีมากทุกคนไม่เคยกินผมไม่เคยกินผมอาจจะบ้านนอกแต่ว่า
อุด้งตับห่าน นี่
การดับห่าน
ผมจะ
เป็นคนกินตับห่านไม่ได้
แต่กิน
เมื่อกี้ไม่รู้ไง
อ่าแล้วก็
โคตรอร่อยเลย
<laughs> เป็นไงก็ถ้าใครอยากจะมานะฮะร้านชื่อว่าโอริกามิเดี๋ยวผมขึ้นโลโก้ให้ทุกคนเวลาผมมากรุงเทพผมก็จะมากินที่นี่บ่อยๆนะฮะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้สนุกมากโชคดีฮะทุกคนไป บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย